สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในอัญมณีที่ทรงคุณค่า และได้รับความนิยมไปทั่วโลก นั่นก็คือหยกพม่า หยกพม่าหรือ Burmese Jade เป็นหนึ่งในหยกที่มีคุณภาพที่ดีในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหยกเจดไดซึ่งมีสีสันสวยงามแข็งแกร่ง และก็เป็นที่ต้องการสูงในตลาดอัญมณี ความหมายทางวัฒนธรรม ในหลายวัฒนธรรมโดยเฉพาะในจีนและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หยกถือเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ สุขภาพ และก็ความมั่งคั่ง เชื่อกันว่าหยกสามารถปกป้องผู้สวมใส่จากสิ่งชั่วร้าย และก็นำพลังบวกมาสู่ชีวิตได้ ความหายากและก็คุณค่า หยกพม่าที่มีสีสดใสและก็เนื้อดีมีราคาสูงมาก โดยเฉพาะหยกเกรด A ที่ไม่ผ่านกระบวนการปรับปรุงแต่งทางเคมีหรือย้อมสีใดๆ สำหรับแหวนวงนี้นะคะ หัวหยกเป็นหยกพม่า สีกรีนแอปเปิลเนื้อแก้วกึ่งเทียนใสสวยนะคะ วงนี้จัดว่าเหมาะสำหรับเป็นหัวแหวนได้อีกหนึ่งวงค่ะ ขนาดของหัวหยกนะคะ อยู่ที่ขนาดประมาณ 1.5 คูณ 1.3 คูณ 0.6 เซนติเมตร วงนี้ราคาสุดพิเศษ ให้2ใบเทาเท่านั้น ตัวเรือนลำลอง แต่บางท่านก็เอาไปใส่ได้นาน ดังนั้นหากใครกำลังมองหาอัญมณีที่สวยงามและก็ทรงคุณค่า และเปี่ยมไปด้วยความหมาย หยกพม่านับเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ที่ไม่เพียงแต่จะเป็นเครื่องประดับเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภและก็ความมั่งคั่งอีกด้วย